นี่
น้องอยากจะแปะเอง
อ่าเป็นผลงานของน้องเนียนะ
เราจะแปะหน้าห้อง
ได้ค่ะ เป็นพี่เสือ อ่ะปากพี่เสือติดเลย เลย อ่ะแปะหูให้ฝั่งนึง น่าใช่เลย ต่อไปอะไรต่อไปอะไรอันนี้นี่เป็นลายพี่เสืออยู่ตรงนี้ แล้วเล่นเก้า แล้วก็แปะตรงนี้เลย จับไว้จับไว้อ่าพี่กะพี่เสือเอาแปะค่ะ อ่าแปะไปเลยอ่า ต่อไปข้างนี้ค่ะข้างนี้ด้วย อ่าหูสีขาวแปะข้างนี้ค่ะอ่าหูสีขาวอันนั้นดวงตาอ่าทาเก้าทาเก้าก่อน
นะนะ
ทาเก้า อ่าดวงตานี่แบบนี้แบบนี้สีขาวเนี่ยแตะตรงนี้ ตาดวงตาอ่าแปะไปเลย โอเคตาอีกข้างหนึ่งแปะนี่ค่ะ ตาอีกข้างหนึ่งอ่า
เลอะมือไปหมดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เช็ดได้ อ่ะอ่ะ ลงไปตรงนี้ อ่า
น่ารัก
อ่าคิ้วนี่คิ้วนี่ อ่าทำเหมือนด้านเดียวกันทำเหมือนด้านเดียวกัน อ่าคิ้วพี่เสือยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนี่นี่นี่ลายพี่เสือยังมีอีกสองลาย
น้ำไม่เจ็บ
อ่าเรียนกาวข้างหลังลักษณะอ่า อย่างไงก็ได้ไม่เป็นไรอ่าติดไปเลย ติดไปเลยค่ะ อ่าถูกต้อง นี่ โอเค นี่
น้องอยากจะแปะเอง
อ่าเป็นผลงานของน้องเนียนะ
เราจะแปะหน้าห้อง
ได้ค่ะ
แปะหน้าห้องเอง
นี่ได้แล้ว นี่ ผลงานศิลปะของเนี่ยเพิ่งทำเมื่อกี้ สวยไหมคะยาย
สวยมาก